这个苍蝇腹诊脉。
ไปโรงเรียนกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือกำลังจะสายแล้ว เรามีเรียนตอนเก้าโมงห้าสิบห้านะคะ ตอนนี้เก้าโมง โอเค ความโชคร้ายก็คือฝนตกก็เลยต้องขึ้นลิฟต์เพื่อไปเอาร่มมาใหม่นะคะ ฝนดังโจ้ฝนตกอีกแล้วอ่ะ ฝนตกทุกรอบเลยเวลาไปเรียนคาบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเรามีเรียนตอนเก้าโมงห้าสิบห้าแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็มีไป round ward ที่โรงพยาบาลกัน เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เรามายืนรอรถนะคะ เราเรียกรถไปมอกัน เพราะว่าขับมอไซค์ไม่น่ารอดเดี๋ยวล้มแน่เลย เพราะว่าถนนเปียกมาก ทุกคนเราอยากโชว์หน้าหมู่บ้าน คือเมื่อก่อนหน้าหมู่บ้านอะมันไม่มีดอกกุหลาบแบบนี้แล้วเขาก็เพิ่งเอามาทำน้อง
中医药大学附属口腔医院送该乘客。特会进入潮涌。
ทุกคนคืออีกห้านาทีเข้าเรียนแต่ว่าเรายังอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่เลย ไปสายแน่เลย
当前道路继续行驶九百米，前方红绿灯请直行。
ถึงมอแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าสายแล้ว
识别成功。
ทุกคนคือตึกเรียนเราอะมันอยู่ตรงนู้นอะมันไกลมากอะแล้วตอนนี้คือเหนื่อยไม่ไหว โอ้ my god ห้องเรียนแล้วนะคะสายแล้ว
是三百毫升，三百毫升分四次，每次做多少？大概是呃七十五吧，七十五毫升吧，对不对？这个苍蝇腹诊脉证，脉诸浮数脉，应当发热，而凡散心恶寒，若有痛处，当发其痈。 <coughs> 我们来分析一下啊，诸浮
呃，可以现在问题简单就是了。
液体吧，你仍然是有一个被一个包，就是它里头会有一个膜给它包裹住啊，给它包裹住。那你这个时候有一个东西在你的肚子里头，它肯定会把你的肚皮撑起来，对吧？
แวะมาโรงอาหารก่อนนะคะโอ้ยข้าวเที่ยงวันนี้จะกินเป็นแซนด์วิชกินอันไหนดีล่ะเนี่ย โยเกิร์ตด้วย ได้มาเลยแล้วนะคะไอเอ หนึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปขึ้นรถเมล์เพื่อไปโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลมออยู่ตรงแถวแบบซีหูอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องรีบไป แล้วก็เลยกินเป็นแซนด์วิชกับโยเกิร์ตมา ทุกคนคือเราเพิ่งนึกได้ว่าเราลืมเอาชุดกาวมาเว้ย คือแบบ ลืมหยิบออกมาจากบ้านอะตอนนี้ก็เลย เดี๋ยวเดินไปบอกเราซื้อแล้วกันว่าลืมหยิบมาขอยืมหน่อยลืมเอาชุดกาวมา งงตัวเองมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไปป้ายรถเมล์หน้ามอนะคะ ป้ายรถเมล์ก็คืออยู่ตรงข้ามมอ อันนี้ก็คือมอ อยู่ตรงนี้เลย ป้ายรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเรารอรถเมล์หนึ่งหนึ่งสามเราจะขึ้นกัน อยู่บนรถเมล์แล้ว เหมารถเมล์หนึ่ง ทำไมโควิดกลับมาระบาดอ่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ อันนี้โรงพยาบาลมอนะคะทุกคน เพื่อนมาแวะซื้อกาแฟนะคะ วันนี้เรามีราวที่ชั้นสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นลิฟต์ไป ถึงแล้วชั้นนี้เดี๋ยวไปนั่งรอเราซื้อในห้องก่อน เหตุเกิดจากว่ายังไม่ถึงเวลาเรียนเราก็เลยลงมานั่งรอที่ร้านกาแฟก่อนนะคะ เราเรียนตอน บ่ายโมงสี่สิบห้า แล้วอีกประมาณยี่สิบนาทีก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนใหม่อีกรอบหนึ่ง
对呀，因为你想啊，咱俩不是。
โอเค ขึ้นมาลาวแล้วทุกคน สภาพ ถึงแล้ว ตอนนี้ก็คือหาเราซื้อไม่เจอ
内科。T 一的下限呢，就是可以看到它的，我们以脑脊液来看的话，如果是 T 一，它的脑脊收到边也可以往上， <laughs> 也可以往下啊。但是它的左。
เสร็จแล้วก็ได้เวลาไปเดินดูคนไข้ แล้วเราก็มาแวะซื้อว่านหางจระเข้นะคะ
เที่ยวไหมเที่ยวไหมดูที่ที่เตี่ยที่เขาแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่านแต่ว่าก็ขี้เกียจอ่านอยู่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกนั้นก็เลย ออกมาเที่ยวดีกว่า
แล้วเราก็มารอรถเมล์ไปกินข้าวนะคะ โอ้เออ ตอนนี้พวกเรากำลังแพลนกันว่าจะไปกินชาบูน้ำดำ ก็เลยมานั่งรถเมล์ไปกันนะคะ รถเมล์จีนฮารุฮารามาก
从正门进去可达湖滨三公园，也是西湖音乐风泉所在地。
มีสองชั้นด้วย
湖滨公园是民国七年拆除清代奇园后，向北为一公园至六公园。这便是西子湖。
สภาพคนจะไปกินชาบู ถึงห้างที่จะมากินข้าวแล้วค่ะ อันนี้คือร้านที่เรามากินข้าวเย็นนะทุกคน มันเป็น feel แบบโมโม่ที่ไทยบุฟเฟ่เนื้อนะคะ นี่ นี่ โซนผัก อ้วนตุบ แล้วก็มีไอติมด้วย และนี่ก็คือที่เราตักมา
โอ้แต่ละอย่าง
ว้าว
แต่ละอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน
หน่วย แค่กรีดสุดๆ แล้วก็มาลองกางเกงยีนเล่นนะคะ ทุกคน เออ มันได้แล้วตัวนี้ ก็คือเราได้มาแบบงงๆค่ะ แล้วเราก็ เดินดูเสื้อผ้าต่อ กลับบ้านกันครับ มุดตีเถียกลับบ้าน กลับบ้าน
แต่เมื่อวานก็ยังยอมใจปั่น
กลับบ้าน
ยอมใจปั่นมาอยู่ดี
แล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านกันต่อนะคะ
请乘客在车辆停稳后再下车。下。